น่ารักมากสนิทมาก มองตากันก็รู้เลยว่า เฮ้ย เนี่ย ไม่ธรรมดา เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวถึงบ้านนะคะพิ้งค์พลอยจะโชว์เคล็ดลับว่าเรามีเคล็ดลับดูแลหน้ายังไงนะคะ ที่เราก็มาตอบกันที่โพสต์นี้นะคะ ว่าเรามีเคล็ดลับการดูแลหน้ายังไงนะคะทุกคนนี่ค่ะตัวช่วยดีๆของพิ้งค์พลอยนะคะนั่นก็คือเครื่องล้างหน้า Foreo นั่นเองค่ะนี่เราจะบอกว่าทุกคนการล้างหน้ามันสำคัญมากเลยนะก่อนที่เราจะลงครีมบำรุงอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ไม่งั้นเนี่ยน้องก็จะไม่ซึมเข้าไปช่วยเราบำรุงนะคะ บางทีอาจจะตกค้างก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็นี่สีม่วงแบบนี้นี่ไม่ใช่แค่สีสันอย่างเดียวนะคะ มันคือสีสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแบบพิ้งค์พลอยนั่นเอง คือใช้แล้วชอบมากเลยอ่ะ ล้างหน้าก็ได้นวดหน้าก็ได้นะคะทุกคน มันจะมีเป็นแอปนะ แล้วก็เราเนี่ยก็สามารถแบบนวดตามแอปได้เลยอุ้ยมันมีแบบสิ่งต่างๆอะไรเยอะมากอยากให้ทุกคนไปลองเล่นกันนะคะ แล้วก็ใช้ดีจริงๆค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่ Foreo นะคะ ลองใช้ดูกันนะคะ จับผมตอนโชว์เลย นี่ ทุกคนจริงๆอยากจะทำลง YouTube นะ ดูเวอร์ไปหน่อยป่ะ <laughs> ทุกคนอยากให้สอนทำลอนผมไหมอะ ช่วยโหวตทีนะคะ พี่เข้าใจนะ คือที่บ้านอ่ะ แม่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอีสานอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นแม่แบบใช้พูดกับคนอื่นนะพูดกับยูโรอย่างเงี้ยม่วนเลยจ้ะ เราก็อยากพูดได้บ้างแต่ทำไงได้เราพูดไม่ค่อยเป็น หนูลูก คอหักแล้ว หนูลูก